สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์หนึ่งที่เอ่อส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งมากๆเลย คือภาพของชาวต่างชาติที่ตอนนี้ไม่ได้แค่มาเที่ยวเมืองไทยแล้ว แต่ว่ากำลังย้ายมา อืม ใช้ชีวิตกันอย่างจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลือกันอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นเทรนด์ที่สะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนแปลงยังไงเหรอคะ
ก็ทั้งในมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย และก็ในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก คือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตกับการทำงานของผู้คนทั่วโลกเลยครับ
อ๋อ ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาสำรวจกันในวันนี้นะคะ มันบอกเราว่าเหตุผลมันลึกซึ้งกว่าที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แบบเรื่องอาหารอร่อย ทะเลสวย หรือค่าครองชีพถูกอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันดูค่ะว่า ปัจจัยที่แท้จริงเบื้องหลังคืออะไรกันแน่ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่จุดแรกที่คิดว่าทรงพลังมากที่สุดเลยนะคะ คือความรู้สึกที่ชาวต่างชาติหลายคนพูดตรงกันว่า พอมาอยู่เมืองไทยแล้ว ชีวิตดีขึ้นทันที
เป็นคำที่ส่งพลังมากนะครับคำนี้
ใช่ค่ะ มันเป็นคำที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ
ครับ เพราะมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงิน แต่มันกระทบไปถึงคุณภาพชีวิตโดยรวมในทุกมิติเลย
นั่นสิคะ พอลองนึกภาพตามนะสำหรับคนที่มาจากยุโรปหรืออเมริกาเหนือ ที่ต้องเจอกับค่าเช่าบ้านที่แบบแพงมหาศาล ภาษีก็สูงลิ่ว
ความกดดันในที่ทำงานอีก
ใช่ค่ะ ความกดดันที่บีบคั้นตลอดเวลา พอพวกเขามาถึงเมืองไทย มันเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยมีคำพูดหนึ่งที่วนเวียนอยู่ตลอดเลย แล้วก็คิดว่ามันสรุปภาพนี้ได้ดีที่สุดคือ เงินเท่าเดิม แต่ชีวิตดีขึ้นเท่าตัว
อืม
คำพูดนี้ในทางปฏิบัติแล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
ครับคำพูดนี้สะท้อนความเป็นจริงที่จับต้องได้มาก ๆ เลยครับ ชีวิตที่ดีขึ้นเท่าตัวเนี่ย มันเริ่มจากสิ่งที่พื้นฐานที่สุดเลยนะ คือภาระทางการเงินที่ลดลงแบบฮวบฮาบเลย อย่างแรกสุดเลยคือค่าเช่าที่พักอาศัยครับ
อ๋อ เรื่องบ้านก่อนเลย
ใช่ครับ ลองนึกภาพว่าเงินเดือนเท่าเดิม แต่ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ใจกลางเมืองลดลงไป สามถึงสี่ เท่าตัว แค่นี้ก็ทำให้มีเงินเหลือในกระเป๋าเพิ่มขึ้นมหาศาลแล้วครับ
โห แค่ค่าเช่าอย่างเดียวก็เปลี่ยนเกมได้เลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนเกมได้เลยครับ
เหมือนภาระก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตมันเบาลงทันทีเลย
ถูกต้องครับ แล้วเงินส่วนที่เหลือนี้เองที่กลายเป็นประตูไปสู่คุณภาพชีวิตด้านอื่น ๆ อย่างเช่นเรื่องการกินอยู่ครับ
ค่ะ
จากที่เคยต้องทำอาหารกินเองทุกมื้อเพื่อประหยัด หรือแบบจะออกไปกินข้าวนอกบ้านทีก็ต้องรอวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็กลายเป็นว่าสามารถเข้าถึงอาหารดีๆ อร่อยๆ ได้ทุกวันเลย ในราคาที่ไม่แพง
อือหือ จริงค่ะ
ความสุขเล็ก ๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันมันเพิ่มขึ้นแบบทันทีทันใดเลยครับ
เข้าใจประเด็นนี้มากขึ้นแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่การมีเงินเหลือไปซื้อของฟุ่มเฟือยเนาะ
ครับผม
แต่มันคือการลดความกังวลในเรื่องพื้นฐานของชีวิตทำให้เรามีพลังงาน แล้วก็มีเวลาไปโฟกัสกับอย่างอื่นได้มากขึ้น
ใช่เลยครับ และมันยังต่อไปถึงปัจจัยที่อาจจะจับต้องได้น้อยลง แต่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือบรรยากาศทางสังคมครับ
บรรยากาศทางสังคม
ครับ ในสังคมตะวันตกหลายแห่งจะมีความเคร่งเครียด การแข่งขันสูง ผู้คนมักจะเก็บตัว แต่ในสังคมไทยมีความผ่อนคลายมากกว่า ผู้คนยิ้มแย้มให้กันง่ายกว่า
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
บรรยากาศแบบนี้มันช่วยลดความกดดัน ความเครียดในชีวิตประจำวันลงไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ทั้งหมดนี้รวมกันจึงเป็นที่มาของคำว่า ชีวิตดีขึ้นทันที
โอเค พอเห็นภาพรวมแล้วว่าคุณภาพชีวิตประจำวันมันดีขึ้นจริง ๆ แต่มีประเด็นหนึ่งที่อ่านเจอในข้อมูลแล้วรู้สึกว่า อืม มันเป็นเหมือนความขัดแย้งที่น่าสนใจมาก
ครับ
คือปกติแล้วเวลาเรานึกถึงประเทศที่ค่าครองชีพไม่สูง เรามักจะต้องมีเรื่องให้กังวลใจเรื่องความปลอดภัยตามมาด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเงาตามตัวกันเลยครับ
แต่ข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยกลับชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามเลยค่ะ
ประเด็นนี้คือจุดแข็งที่โดดเด่นและหาได้ยากมากของประเทศไทยเลยครับ ในข้อมูลมักจะใช้คำว่า rare combination
ใช่ค่ะ ส่วนผสมที่หาได้ยากคือการเป็นประเทศที่ความปลอดภัยระดับสูง แต่ค่าครองชีพต่ำสองอย่างนี้มันไปด้วยกันได้ยังไงคะ
นั่นสิครับ
เพราะถ้าเรามองไปที่ประเทศในแถบลาตินอเมริกาที่ค่าครองชีพอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ความปลอดภัยนี่คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยครับ
หรือแม้แต่ในเมืองใหญ่ ๆ ของอเมริกาหรือยุโรปเอง การเดินคนเดียวตอนกลางคืน ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังตัวสูงมาก แต่ในไทยความรู้สึกนั้นมันต่างออกไป
สิ่งที่น่าสนใจคือโดยทั่วไปแล้วสองสิ่งนี้มักจะอยู่ตรงข้ามกันเสมอ ประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอย่างสวิตเซอร์แลนด์ ญี่ปุ่น หรือกลุ่มสแกนดิเนเวีย
ค่ะ
ล้วนแต่มีค่าครองชีพที่สูงติดอันดับโลกทั้งสิ้น ในทางกลับกันประเทศที่ค่าครองชีพต่ำก็อาจจะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงด้านอาชญากรรมที่สูงขึ้น
แต่ประเทศไทยกลับหาจุดสมดุลตรงกลางได้อย่างน่าทึ่ง
ใช่ครับ น่าทึ่งมาก
แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้สมดุลนี้เกิดขึ้นได้ล่ะคะ
ส่วนหนึ่งผมว่าเป็นเพราะวัฒนธรรมพื้นฐานของสังคมไทยนะครับ ที่มีความประนีประนอม ไม่ก้าวร้าวรุนแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ประกอบกับอัตราการเกิดอาชญากรรมรุนแรง เช่น การปล้นจี้หรือการทำร้ายร่างกาย ก็อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าหลายประเทศมาก
อืม
ความรู้สึกปลอดภัยนี้มันไม่ใช่แค่สถิติบนกระดาษนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
และนี่คือรากฐานสำคัญที่เปลี่ยนการตัดสินใจของชาวต่างชาติเลย จากที่คิดจะมาอยู่คนเดียว กลายเป็นกล้าที่จะย้ายมาทั้งครอบครัว
อ๋อ เพราะมั่นใจเรื่องความปลอดภัยนี่เอง
ใช่ครับ เพราะพวกเขามั่นใจได้ว่า ลูกๆ หรือคู่ชีวิตจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ
เข้าใจเลยค่ะ พอมีรากฐานที่มั่นคงอย่างความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ดีแล้ว ทีนี้มันก็ทำให้คนกล้าคิดถึงการลงหลักปักฐานในระยะยาวมากขึ้น
ครับ
ซึ่งพอพูดถึงการตั้งถิ่นฐานจริง ๆ ปัจจัยที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องเสาหลักของชีวิต อย่างเรื่องสุขภาพและการทำงาน ยอมรับเลยว่า ตอนที่อ่านข้อมูลเรื่องระบบสาธารณสุขของไทยตกใจมาก ไม่คิดว่ามันจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดชาวต่างชาติได้ทรงพลังขนาดนี้
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คำชมในประเทศนะครับ แต่เป็นชื่อเสียงในระดับโลกเลย ประเทศไทยถูกยกให้เป็น Medical Hub of Asia หรือศูนย์กลางทางการแพทย์ของเอเชียไปแล้วอย่างสมบูรณ์ครับ
ตัวเลขที่เห็นในข้อมูลมันน่าทึ่งมากค่ะ คือโรงพยาบาลเอกชนในไทยมีมาตรฐานระดับโลก บริการยอดเยี่ยม รอคิวไม่นาน แต่ประเด็นสำคัญคือ ราคาถูกกว่าในอเมริกา ห้าถึงสิบ เท่า
ครับผม
ตัวเลขนี้มันเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะคะ มันหมายความว่ายังไงคะ คือคุณภาพเท่ากันจริง ๆ หรือว่ามีอะไรซ่อนอยู่
คุณภาพทัดเทียมกันจริง ๆ ครับ ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีทางการแพทย์ ความสามารถของบุคลากร และมาตรฐานการบริการ สิ่งที่แตกต่างคือโครงสร้างราคา ค่าใช้จ่ายบุคลากร และก็ค่ายาที่สมเหตุสมผลกว่ามากในประเทศไทย
อ๋อ
ปัจจัยนี้ทำให้กลุ่มผู้สูงอายุวัยเกษียณจากตะวันตกจำนวนมากตัดสินใจย้ายมาใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่อย่างจริงจังเลยครับ
จริงจังเลยเหรอคะ
จริงจังเลยครับ เพราะที่บ้านเกิดของเขาเนี่ย การเจ็บป่วยร้ายแรงหนึ่งครั้ง อาจหมายถึงการล้มละลายได้เลย
โห
แต่ที่เมืองไทยเขาสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดได้ โดยไม่ต้องหมดตัว มันคือหลักประกันความมั่นคงทางสุขภาพที่หาจากที่ไหนไม่ได้จริง
โอ้โห นี่คือการย้ายประเทศเพื่อหลักประกันด้านสุขภาพเลยนะคะ ไม่ใช่แค่มาพักผ่อนแล้ว
ๆ ถูกต้องครับ
แล้วสำหรับคนรุ่นทำงานล่ะคะ ประเทศไทยมีอะไรตอบโจทย์พวกเขาบ้าง เพราะเราก็เห็นคนรุ่นใหม่ๆย้ายเข้ามาเยอะมากเหมือนกัน
นั่นเป็นอีกคลื่นลูกใหม่ที่น่าสนใจมากครับ ประเทศไทยได้กลายเป็นสวรรค์ของกลุ่ม Digital Nomad
Digital Nomad
หรือกลุ่มคนที่ทำงานจากที่ไหนก็ได้บนโลกไปแล้ว ซึ่งเป็นกลุ่มคนทำงานแห่งอนาคตที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมากครับ
ในข้อมูลจากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นเว็บบอร์ด หรือชุมชนออนไลน์ของกลุ่ม Nomad นะคะ ต่างก็ชี้ตรงกันว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ง่ายที่สุดในการใช้ชีวิตและทำงานทางไกล
อืม
คำว่าง่ายที่สุดเนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้างคะนอกจากอินเทอร์เน็ตเร็วๆ กับคาเฟ่สวยๆ
มันคือระบบนิเวศทั้งหมดเลยครับ ความง่ายในที่นี้หมายถึง หนึ่ง คือโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่มีอยู่ทั่วประเทศ Co-working Space ที่มีทุกหนทุกแห่ง
ค่ะ
สอง คือค่าครองชีพที่ต่ำทำให้พวกเขามีรันเวย์หรือสายป่านในการใช้ชีวิตและสร้างตัวได้นานขึ้น สาม คือวีซ่าที่ช่วงหลังมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเพื่อรองรับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ มีวีซ่ารองรับด้วย
ใช่ครับ และ สี่ ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลย คือชุมชนหรือ community ของเหล่า digital nomad ที่แข็งแกร่งมากในเมืองต่างๆ อย่างเชียงใหม่ ภูเก็ต หรือเกาะพะงัน
ค่ะ
การได้อยู่ในกลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตคล้ายๆกัน มันช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และทำให้การปรับตัวง่ายขึ้นมากครับ
แสดงว่าไทยไม่ได้ดึงดูดแค่ผู้เกษียณอายุที่มีเงินออม แต่ยังดึงดูดกลุ่มคนทำงานที่มีศักยภาพสูงจากทั่วโลกให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจด้วย
ครับผม
ซึ่งเป็นคนละภาพกับการท่องเที่ยวแบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการดึงดูด talent และมันสมองเข้ามาในประเทศ ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในระยะยาวอย่างแน่นอน
ทีนี้เราลองขยับมุมมองจากเรื่องส่วนตัวไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างนะคะ
ครับ
ในสายตาของนักลงทุนหรือภาคธุรกิจระหว่างประเทศ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยโดดเด่นขึ้นมาคำที่เจอบ่อยๆ ในแหล่งข้อมูลคือการถูกมองว่าเป็นประตูแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Gateway to Southeast Asia
ใช่ค่ะคำนี้มีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์อย่างไรคะ
มันหมายถึงการเป็นศูนย์กลางทางภูมิรัฐศาสตร์และโลจิสติกส์ครับ ประเทศไทยมีที่ตั้งอยู่ใจกลางของภูมิภาคทำให้การเชื่อมต่อไปยังตลาดที่กำลังเติบโตอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย หรือมาเลเซียเป็นไปได้อย่างสะดวก
อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือบทบาททางการเมืองระหว่างประเทศของไทยครับ
ที่บอกว่าไทยเป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจต่างๆ แข่งขันกันสร้างอิทธิพลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งสหรัฐ จีน ญี่ปุ่น
สถานการณ์แบบนี้ปกติแล้วน่าจะสร้างความตึงเครียด แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นข้อได้เปรียบของไทยไปได้ล่ะคะ
เพราะนโยบายการต่างประเทศของไทยที่ผ่านมา ค่อนข้างชาญฉลาดในการสร้างสมดุล หรือที่เรียกว่า balancing act
การสร้างสมดุล
ครับ เราไม่ได้เลือกทางใดข้างหนึ่งอย่างสุดโต่งแต่รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกขั้วอำนาจ การที่มหาอำนาจเข้ามาแข่งขันกันลงทุนในไทยทำให้เรามีอำนาจต่อรองหรือ leverage ที่สูง
ค่ะ
และในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ สถานะที่เป็นกลาง และไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใครโดยตรงนี่แหละครับ ที่สร้างเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือ
อ๋อ
พวกเขาจึงมองว่าการย้ายฐานการผลิต หรือตั้งสำนักงานภูมิภาคในไทย มีความเสี่ยงต่ำกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคครับ
เป็นการเปลี่ยนการแข่งขันให้เป็นโอกาสของเราเองจริง ๆ แต่เอาละค่ะไม่ว่าโครงสร้างพื้นฐานหรือภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจจะดีแค่ไหน เชื่อว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจอยากจะอยู่ในที่ใดที่หนึ่งจริง ๆ ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมและผู้คน
อันนี้ปัจจัยสำคัญที่สุดเลยครับ
ซึ่งนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนรักเมืองไทย
เป็นปัจจัยที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะมันคือสิ่งที่สัมผัสได้ทุกวัน
ใช่เลยค่ะ ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่ให้ข้อมูลมา พวกเขาไม่ได้แค่บอกว่าคนไทยเป็นมิตรแบบผิวเผินนะคะ
ครับ
แต่เขาอธิบายลึกลงไปถึงลักษณะนิสัยที่ไม่ก้าวร้าว ไม่ตัดสินคนอื่น ไม่กดดันและมีความเป็นกันเอง มันเป็นบรรยากาศที่หาได้ยากในสังคมตะวันตกที่เน้นการแข่งขันสูง และทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎเป๊ะ
ถูกต้องครับ ลักษณะทางวัฒนธรรมเหล่านี้มันส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตอย่างมหาศาลเลย มีชาวต่างชาติหลายคนใช้คำว่า อยู่แล้วสุขภาพจิตดีขึ้น
โอ้โห
เพราะความนุ่มนวลและความยืดหยุ่นของสังคมไทย หรือที่เราเรียกว่าสบายๆหรือไม่เป็นไร มันช่วยลดความเครียดในชีวิตได้จริง
จริงค่ะ คำว่าไม่เป็นไรนี่ช่วยได้เยอะเลย
ใช่ครับ ในสังคมตะวันตกที่ทุกอย่างต้องเป๊ะตามแผน การเจอเรื่องไม่คาดฝันอาจเป็นเรื่องใหญ่ แต่ในไทยผู้คนมักจะหาทางออกที่ยืดหยุ่นได้เสมอ วัฒนธรรมใจเย็นๆ แบบเนี้ยเป็นเหมือนยาที่ช่วยเยียวยาจิตใจสำหรับคนที่มาจากสังคมที่เร่งรีบและกดดันสูงครับ
พอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นภาพเดียวนะคะ
ครับ
ทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแบบทันที ความปลอดภัยที่มาพร้อมค่าครองชีพที่สมเหตุสมผล ระบบสาธารณสุขระดับโลกที่เข้าถึงง่าย โครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมสำหรับคนทำงานยุคใหม่ เสถียรภาพในภาพใหญ่ ไปจนถึงวัฒนธรรมที่โอบอ้อมอารีและดีต่อใจ
ครับผม
มันก็มาบรรจบกันที่ภาพสุดท้าย ซึ่งก็คือไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตในฝัน ที่ชาวตะวันตกจำนวนมากโหยหา
เหมือนจิ๊กซอว์ทุกชิ้นที่มาประกอบกันจนกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบเลยครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือภาพของ Dream Life
Dream Life
ชีวิตที่มีทะเล มีภูเขา มีแสงแดดอบอุ่น มีอาหารอร่อยๆ ให้กินทุกวัน โดยที่ไม่ต้องทำงานหนักจนล้มป่วยเพื่อจ่ายค่าครองชีพที่แสนแพง
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยหาได้ครบในประเทศไทย โดยเฉพาะในยุคหลังโควิดที่การทำงานทางไกลกลายเป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
คนจำนวนมากไม่ต้องผูกติดกับออฟฟิศในประเทศของตัวเองอีกต่อไป พวกเขามีอิสระที่จะเลือกมาใช้ชีวิตในฝันที่นี่ได้จริง
พอสรุปภาพรวมทั้งหมด จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เหตุผลข้อใดข้อหนึ่งที่ดึงดูดพวกเขา แต่การผสมผสานกันอย่างลงตัวของทุกปัจจัย ทั้งเรื่องที่จับต้องได้อย่างโครงสร้างพื้นฐานและค่าครองชีพ และเรื่องของความรู้สึกอย่างวัฒนธรรมและบรรยากาศทางสังคม
ๆ ค่ะ
ชาวต่างชาติไม่ได้แค่มาเที่ยวอีกต่อไป แต่พวกเขากำลังมองหาแพ็กเกจของชีวิตที่ดีกว่า ซึ่งประกอบด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น งานที่ยืดหยุ่น ความปลอดภัย วัฒนธรรมที่อบอุ่น และระบบสาธารณสุขที่เข้าถึงได้ ทั้งหมดในที่เดียวครับ
เป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบสำหรับการใช้ชีวิตจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ และมีคำพูดหนึ่งจากชาวต่างชาติในแหล่งข้อมูลของเรา ที่ผมคิดว่ามันสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้หมดจดและทรงพลังที่สุด
คำว่าอะไรคะ
เขาบอกสั้นๆว่า อยู่ไทย ผมมีความสุขกว่าที่บ้านตัวเอง ผมว่าคำพูดแค่นี้มันอธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
เป็นคำพูดที่ทรงพลังและบอกอะไรได้มากมายจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลลึกๆ ทั้งหมดที่กำลังทำให้ประเทศไทย ถูกมองในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวชั่วคราว แต่เป็นสถานที่สำหรับการลงหลักปักฐาน และเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง
ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดตามมานะครับว่า หรือนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า ประเทศไทยกำลังจะก้าวไปสู่บทบาทใหม่ในการเป็นจุดลงหลักปักฐานแห่งใหม่ของโลกในยุคหลังปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเต็มตัว
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้เก็บไปคิดต่อกันนะคะสำหรับการเจาะลึกในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ